ต้นนี้ฟ้าลั่นค่ะ มันติดลูกหลายอยู่เด้พี่น้องเทิงๆพู้นเห็นบ่ ฟ้าลั่นค่ะต้นนี้ มื้อนี้ครึ้มครึ้มค่ะ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ ข้าวก็เขียวเขียวดี เป็นครึ้มๆแหมค่ะ ตื่น ตื่นยามมื้อเช้ามา ตื่นยามมื้อเช้ามา เอ้า แม่น้อยนึกว่ามันฝนตกบ่ คือจั่งป๊อกแป๊ก พอลุกมาแล้วบ่แม่นค่ะ แต่ว่าอากาศมันก็คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ อากาศเย็นเย็น บรรยากาศยามเช้าค่ะ แม่น้อยสิบ่ย่างลงไปดอก ยามมื้อเช้าก็นกหนูปูปีกมาเต็ม อือ ต้นนี้บ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง แม่น้อยเฮ็ดบักม่วงกวน เอาเม็ดมันมาเท เกิดเต็มอยู่ตรงนี้ ทีนี้น้องชายว่าเจ้าต้องตัดออกนำว่าซั้น เพิ่นก็เลยเหลือไว้ต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ต้นนี้ต้น ต้นมะข่อนะคะ เนี่ย มะข่อ สองต้น เนี่ย คุณยายกินแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเพาะเม็ดแล้วเพิ่นเอามาปลูกให้ค่ะ ต้นมะข่อ ส้มส้มอะนะพี่น้อง บักซ้อ บัก เอ๊ย บักข่อ ต้นนั้นมะกอกค่ะ มะกอกใส่ตำบักหุ่งเด้พี่น้อง เหลือแต่กิ่งกิ่งอะ จริงจริงแล้วเลาเป็นหน่วยหลายอยู่ แต่ว่ามันปลูกริมสระ เป็นหน่วยมันตกลงน้ำสระ เลยบ่ได้กิน มะกอกใส่ตำบักหุ่งอะค่ะ แควกแควก อากาศเป็นเย็นเย็น จั่งว่าลูกสาวว่า <coughs> ลูกสาวเพิ่น เพิ่นไป เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ เพิ่งไปได้สองสามมื้อ สองมื้อ อากาศที่เวียดนามหนาวว่าซั้น เห็น เห็นลูกใส่เสื้อกันหนาว แชตมาว่าไม่เหมือนไม่สบายเลยแม่ว่าซั้น อากาศมันหนาวมันชื้นเพิ่นว่า เอ้าบ้านเราผัดร้อนเนาะสองสามมื้อ ก็คิดว่าใกล้กัน อั่น มันสิ มันสิอากาศคือกัน บาเทื่อไปพู้นแล้ว โอ๊ย หนาวว่าซั้นลูกว่า ไม่สบายเลยบัดนี้ ไปเรียนได้บ่บุ อืม น้ำก็ใสอยู่ค่ะ ปีนี้ต้นนี้เป็นหน่อยนะคะเนี่ย อันนี้ก็บักม่วงมันคือกันนะคะเนี่ย อืม ต้นมะขามมัน ปลูกพร้อมกัน ปลูกก่อนนะคะต้นมะขามต้นนี้ แต่ว่ามันปลูกถี่กันก็เลย เลยบ่ค่อยนั่นค่ะ แต่ว่าบักม่วงนี่ บักม่วงนี่เป็นบักม่วง เป็นบักม่วง แม่น้อยซื้อมาเป็นกิ่งเดะ บ่ได้มาเพาะเอง แต่ว่าบักม่วงเทิงคันแทนาน่ะค่ะ เพาะเองเบิด สามปี สี่ปีค่ะ ย่างปีที่ห้า ออกดอกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจักมื้อแม่น้อยสิไปอัปเดตเทิงคันแทนาต้นบักม่วงค่ะ อันนี้ก็บักม่วงมันคือกันค่ะ ต้นนี้จั่งแม่นบักม่วงเบาค่ะ บักม่วงกินส้มค่ะ ต้นนี้ ต้นโปรดแม่น้อยค่ะ และมหาชนกจั่งอยู่หน้ากระท่อมน้อยค่ะ ต้นนั้นคล้ายคล้ายกันกับไอ้บักม่วงอกล่อง แต่ว่าบ่แม่นเดะพี่น้อง มันจะเป็น หน่วยคืออกล่องอยู่ค่ะ แต่ว่าไอ้ความหอมความหยังอะบ่แม่น บักม่วงต้นทางนั้นจะแม่นบักม่วงแก้วค่ะ มีอย่างละต้นสองต้นค่ะ ต้นนี้เพิ่งเป็นปีแรกค่ะต้นนี้ จักสิเป็นบักม่วงหยัง แต่ว่าแม่น้อยว่า ใบเลา ใบเลาใหญ่ใหญ่อยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นบักม่วงมันเลาสิเป็นใบเลาอีกแบบหนึ่ง